อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเฮียสายเปิดเหมือนเดิม วันนี้ก็ อี พี นี้ก็คือ เราจะมาเล่นไพ่ปิงปองนะ เราจะเลือกจากห้องก่อนเลยว่าเราจะลงแบบเล่นแต่ไพ่ปิงปองอย่างเดียว อ่ะมาดูกันเหมาะสำหรับคนมือใหม่ที่ทุนน้อยๆ ที่เพิ่งหัดเล่นแบบเกมบาคาร่านะครับ อ่ะแต่เราก็เล่นเซ็กซี่นะ เพราะเซ็กซี่มาแรงสุดในชั่วโมงนี้ อ่ะเราเลือกเราเลือกห้องก่อน มา ใครที่อยากให้เฮียนำเล่น add มานะครับ ข้างบน kk สิบหก นะครับ พร้อมกับแจกสูตรฟรีนะครับ สูตรระบบ เอ ไอ สองพันยี่สิบ ตัวใหม่นะครับ พัฒนามาแล้ว อ่ะ เลือกจากห้องก่อน table สี่ นะครับ เป็นไพ่ปิงปองอยู่นะครับ แดงน้ำเงินแดงนะครับ อ่ะ เราไปที่ table สี่ นะ ไม่รู้ว่าจะลงทันหรือเปล่า อ่ะ เปิดมาเป็นเสมอหกเป็นไทยนะ โอ้ไพ่หมดพอดีครับ แล้วก็เปลี่ยนห้อง ไพ่หมดเปลี่ยนห้องนะครับ ห้องนี้ อ่ะดูก่อน table ห้า ทันหรือเปล่า อ่ะมานี้ทันนะครับ เนี่ยไพ่ปิงปองนะครับ แดงน้ำเงินแดง อ่ะเราไปที่ เราไปที่น้ำเงินนะครับ นี่นะดูจากเขาไพ่หลักนะครับ เนี่ยแดงน้ำเงินแดง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะออกเป็น player อ่ะ มาดูกันไม้แรกครับ ค่อยๆเล่นนะครับ บาคาร่า เกมบาคาร่ามีได้มีเสียนะครับ อ่ะ ไม้แรกขอหน้า ขอไพ่สวยๆนะครับ อ่ะสามมา หกมา ยืนสามนะครับ เขาเก้า อ่ะ ปอกเก้าไปแล้วไม่เป็นไรครับ กราฟไพ่เปลี่ยนแล้วนะครับ ไม้แรกเราเสียไม้ที่ ไม้ที่สอง เราทบไปเลยนะครับ เราเล่นทบการเดินเงินแบบทบไปเลยนะครับ ค่อยๆทบนะครับ อ่ะ ไพ่ยังอยู่ที่น้ำเงินนะครับ เรายังยืนอยู่ที่น้ำเงินนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะสลับนะครับ อ่ะ เฮียดูจากสถิติทางซ้ายมือแล้วก็เข้าไพ่หลัก เข้าไพ่รองนะครับ เข้าไพ่ไม้ขีด เข้าไพ่ทึบ เข้าไพ่โป่งนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะออกเป็น player ได้อีกครั้งนะครับ อ่ะ มาดูกันไม้นี้เป็นยังไง อ่ะ เขายืนเก้าอีกแล้วนะครับ เรายืนสาม อ่ะ เขาสองแต้มนะครับ เขายืนสองแต้ม เรายืนอยู่ที่สามนะครับ อ่ะเราชนะนะครับ ไม้นี้เราที่เราทบมาเราได้มาแล้วนะครับ อ่ะเราทบมา ไม้ที่สองเราทบเราบวกมานะครับ อ่ะมาดูกันครับ อ่ะไม้ไม้ต่อไปนะครับ ให้อยู่ที่แดงนะครับ เพราะสลับแล้ว อ่ะสลับไปที่แดงนะครับ อ่ะค่อยๆเล่นนะครับ นี่ไงที่ผมวงไว้ให้ดูนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ มันจะสลับเป็นไพ่ปิงปองนะครับ เรามาลุ้นกันไม้ที่สามนะครับ อ่ะหน้าแรกมาเป็นยังไงครับ ไพ่ปิงปองคือไพ่ที่ออกสลับกันนะครับ แดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน อ่ะเขายืนบอร์ดมานะครับเขายืนเจ็ด อ่ะเราเจ็ดชนเจ็ดนะ เสมอ เสมอมาให้เราในเราต้องไปในทิศทางยืนฝั่งเดิมนะครับ ฝั่งแดงนะครับ ทริคนี้ก็เหมาะมือใหม่ทุกคนพวกงบน้อยนะครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆปั้นไปนะครับ เดี๋ยวมันก็งอกนะครับ อ่ายังอยู่ที่แดงนะครับ อ่าเพราะมันเสมอมานะ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะ ที่มันจะออกเป็นแดงนะครับ ไม้ที่สี่นะครับ อ่ามาลุ้นกัน ใครที่อยากให้เฮียนำเล่นแอดมานะครับ เค เค สิบหก พร้อมแจกสูตรฟรีนะครับ แล้วก็พร้อมกลุ่มนำเล่น อ่ะสี่ชนสี่ครับ ใบที่สองมา ลุ้นสามใบนะครับ ขอเป็นแปดเข้าเขานะครับ แปดหรือเปล่า เขายืนสองแต้มนะครับ ขอให้เรามีแต้มนะครับ มากกว่าสองแต้ม อ่ะเราแปดนะครับ ไม้นี้เราได้เราได้มาอีกแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดูจากเขาไพ่ก่อนนะครับ ว่าเราจะไปในทิศทางไหน ดูจากสถิติทางซ้ายมือนะครับ นี่มันเป็น player ของตาที่แล้ว โอกาส แปดสิบถึงเก้าสิบ นะ ที่มันจะออก player อีกครั้ง แล้วก็กลับมาดูตรงเค้าไพ่หลัก มันออกน้ำเงินแดงไปแล้วนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะ ที่มันจะเป็น player อ่ะ เราไปที่ player นะครับ ตอนนี้ อ่ะ มาลุ้นกัน หน้าแรก หน้าแรกจะเป็นเก้าหรือแปด อ่ะ มา อ่ะ เอชนเอครับ เราป๊อกแปดนะครับ เราป๊อกแปด ไม้นี้เราได้มาอีกแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ไม้ต่อไป ตาต่อไปให้เรายืนไปที่แดงนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดูจากเค้าไพ่นะครับ เฮียดูจาก เฮียรู้ได้ยังไง เฮียดูจากเค้าไพ่ เค้าไพ่หลัก แล้วก็สถิติทางซ้ายมือที่เฮียวงวงไว้นะครับ ว่ามันเป็น banker มันน่าจะมาสลับตรงเค้าไพ่หลักนะครับ อ่ะ ไปที่ banker นะครับ อยู่ที่แดงนะครับ ใครอยากให้เฮียนำเล่นหรือว่าสอนตัวต่อตัวหรือ trick นะครับ แอดมาครับ kk สิบหก นะครับ อ่ะ สีชนสีนะครับ เขาเก้านะครับ อ่ะ ไม้นี้ ไม้นี้ไม่เป็นไรครับ กราฟมันเปลี่ยนมาเป็นที่ player แล้วนะครับ ถ้ามันมา player ให้เรายังยืนอยู่ที่เจ้านะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะ มันน่าจะสลับนะ อ่ะ ให้เราทบไปนะครับ ตานี้ บอกไว้ก่อนนะครับ บาคาร่ามีได้มีเสียนะเกม เกมบาคาร่า ไม่มีใครบวกเสมอไปนะครับ ขึ้นอยู่ที่เรามีสติอ่านเค้าไพ่ยังไง เดินเงินยังไงนะครับ อ่ะ เรายืนฝั่งแดงนะครับ ตานี้ อ่ะ มาดูกันครับ ใครอยากให้เฮียนำเล่นหรือว่าอยากได้สูตรนะครับ trick ดีๆ แอดมา kk สิบหก นะครับ เขาเปิดมาเขาเป็นสองนะครับ สองชนสองนะครับ อ่ะ เขายืนสอง เรายืนหกนะครับ ขอให้แปดเข้าเขาครับ หรือเป็นกง กงหรือเปล่าครับ อ่ะ เราบวก เราหกแต้มเราบวกมานะครับ จากที่เราทบ ทบไปเมื่อกี้ วันนี้ทริคนี้ก็เหมาะกับทุนน้อย เล่นยังไงให้บวกวันละ หนึ่งพัน บาท เราต้องตั้งเป้าหมายไปเลยนะครับ ว่าวันหนึ่งเราต้องเล่นได้เท่าไหร่จากทุนหลักร้อยนะครับ เรามีทุนหลักร้อย แต่เราตั้งไว้หมื่นสองหมื่นนี่เป็นไปไม่ได้หรอกครับ บอกไว้เลย ถ้าตั้งเป้าไว้ หนึ่งพัน บาท เรามีทุนร้อยหนึ่ง ตั้งไว้พันสองแบบเนี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะเล่นได้สำหรับมือใหม่นะครับ ใครอยากได้ทริคดีๆ แอดมา kk สิบหก นะครับ มีจูดสูตร เอ ไอ แจกฟรีนะครับ อ่ะ ติดตามเฮียได้ในช่อง King สิบหก นะครับ ไว้เจอกันใหม่มือใหม่ทุกคน